สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความรักคิดถึงและก็ห่วงใย ที่มีให้พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ปรารถนาดีนะหลังจากที่พี่สุรชาติได้ไปทำคลิปเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับ ในประเทศเพื่อนบ้านบ้างในประเทศตัวเองบ้างแล้วก็ ต่างประเทศนะครับก็มาเล่าพี่น้องฟัง มีอะไรก็จะแจ้งเตือนนะตอนนี้ก็สถานการณ์ก็กำลังทรงตัวอยู่ ถ้ามีอะไรเร่งด่วนหรือว่ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้อง พี่น้องหลายคนก็ถามว่า กองกำลังติดอาวุธที่ว่ามันเกิดขึ้นมันมีจริงหรือเปล่า ได้รับข่าวมาค่อนข้างจะแน่ชัดนะครับแต่ตอนนี้ก็อย่าไปสนใจมัน เพียงรับทราบไว้เท่านั้นเพราะมันยังมาไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับไปกังวลเดี๋ยวก็เครียดเปล่าๆนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่สุชาติจะแจ้งเองนะครับ จะอยู่กับพี่น้องจนวินาทีสุดท้าย <laughs> ถ้ามีวันนั้นนะครับนะ แต่พี่สุชาติรับรองว่าได้ใช้บริการกันแน่นอนนะ สำหรับวันนี้ก็ จะกลับเข้ามาสู่ แบบเดิมๆนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การตายแล้วไปไหน ภูตผีวิญญาณสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ที่พี่สุรชาติเชื่ออยู่แล้วว่ามีจริงนะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ พี่สุรชาติได้รับคำบอกเล่าจาก เพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีเพื่อน เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขามีโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่นะครับ เพื่อนคนนั้นก็คือเพื่อนเทพนะครับ เพื่อนคนที่แนะนำให้พี่สุรชาติเนี่ย มา คุยขอคำ บอกเล่าจากเพื่อนเทพเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปคุยกันเอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ อยู่ดีๆก็วูบไปหมดสติไปแล้วก็ไปเจอเพื่อน ในสถานที่ที่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่า มันจะคล้ายๆกันกับที่พี่สุรชาติเคยได้ คุยกับหลายๆคนในเรื่องคลิปที่ผ่านมานะครับ คล้ายๆกัน เพื่อนที่เขาดูคลิปเขาก็บอกว่าเหมือนที่มึงพูดเลยว่ะ มึงไปถามมันดูนะพี่ชาติก็เลยไปถามเพื่อนเทพนะครับ เพื่อนเทพก็บอกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ ช่วงนั้นกำลังทับคลิปอื่นอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจนะครับ เพื่อนบอกว่า วันนั้นไปออกกำลังกายนะครับเพราะตอนนี้คือ early ออกมาแล้วหลายปีแล้วก็ไม่มีอะไรทำ ก็ออกกำลังกายตอนเย็นแต่วันนั้นออกกำลังกายหนัก เหงื่อก็ เต็มตัวนะครับด้วยก็เหนื่อย แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มานั่งดูโทรทัศน์ เย็นๆนะครับ นั่งไปนั่งมาเพื่อนเทพเขาบอกว่า เขาไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง จากที่นั่งดูโทรทัศน์เขาบอกว่าเผลอแป๊บเดียวเขารู้สึกว่าเขามาเดินอยู่ถนนนะครับ เป็นถนนคล้ายๆกับถนนลาดยาง แต่ ไม่ใช่ถนนลาดยางเป็นถนนคล้ายๆกับ หินหรือว่าดินอัดกันแน่นๆนะครับ แข็ง เป็นถนนทอดยาวไปข้างหน้าแบบมองไปนี่ ไม่มีสิ้นสุดเลยบอกเดินไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็เดินไปก็ไม่เหนื่อย ตลอดทางที่ผ่านมาที่เดินไปนะ ก็จะเห็นคนเดินสวนมาบ้าง เป็นบางครั้งนะครับ มาทีละ2 คน3 คนก็เดินสวนมา มองไปข้างหลังก็มีคนเดินตามมาเหมือนกัน ข้างหน้าก็มีคนเดินอยู่ข้างหน้าอยู่แต่ก็ไม่เยอะ ก็เดินตามกันมาเดินไปเรื่อยๆนะคือไม่รู้จะหยุดตรงไหนอ่ะเพื่อนเทพบอก อยากจะหยุดตรงไหนมันก็ไม่รู้จะหยุดตรงไหนเพื่อน มันเป็นที่โล่ง เหมือนสนามหญ้าเหมือนสนามหินอะไรสักอย่างเราเดินไป เหมือนอยู่ในทะเลทรายแต่ไม่ใช่ทะเลทรายเพราะมันไม่ร้อนอากาศมันเย็นดี มองดูดวงตะวันก็ไม่เห็นเพื่อนเทพบอก ไม่เห็นดวงตะวันหรอก คล้ายกับคลิปที่ได้ยินหลายๆครั้งเลยนะครับสำหรับคนที่ประสบเหตุแบบนี้ เพื่อนเทพบอกว่าเดินไปประมาณสัก นานเหมือนกันประมาณสักเป็นชั่วโมง ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนคนเล่นกันคนหยอกกันนะเสียงดังเหมือนกับ มีคนเป็นจำนวนมาก ก็เลยบอกเฮ้ย มีคนอยู่นี่หว่าถ้าทางจะมีงานสนุกก็เลยเร่งฝีเท้าไป พอไปก็ไปปรากฏว่าไปเจอป้ายนะครับ ไปเจอป้ายอยู่ข้างทางเนี่ย เขาเขียนว่า รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับขออนุญาตไม่บอกรุ่นนะเพราะว่ามันเกิดกระทบกระเทือนถึงรุ่นอื่น รุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วก็มีรุ่น สุดท้ายคือรุ่นตัวเองด้วยนะครับ ไปทางเนี้ย เขาเขียนว่าที่สถานที่พักผ่อน รุ่น จุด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 สุดท้ายก็เป็นรุ่นของพี่สุรชาติกับเพื่อนๆกับเพื่อนเทพนี่แหละ เพื่อนเทพเห็นก็ดีใจเฮ้ยมีรุ่นเราด้วยก็เดินเข้าไป เป็นเดินไปข้างทางนะครับพอเดินเข้าไปก็ปรากฏว่าพื้นที่ก็เป็นสถานที่แบบถนนเป็นถนนแบบเดียวกันนี่แหละ แต่ พื้นที่ที่เห็นนะมันเป็นสถานที่ที่ราบเรียบ เหมือนสนามฟุตบอลนะครับเหมือนสนามบิน สุดลูกหูลูกตาเลยแต่ก็มีทางไปพอไม่มีป้ายบอกให้ไปรุ่นนั้นรุ่นนี้พอเดินมาสักพักหนึ่งก็จะมี เป็นคล้ายๆกับบ้านพัก บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ มองเข้าไปคล้ายๆโรงยิม นะเพื่อนเทพบอกว่าอย่างนั้นมองเข้าไปคล้ายๆโรงยิมจะมี มีคนอยู่ข้างใน มากบ้างน้อยบ้างอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินมาก็เพื่อนเทพบอกครับเฮ้ย รุ่นพี่อยู่ตรงนี้นี่หว่า อยากจะเข้าไปแต่ก็ ตัดสินใจไม่เข้าเพราะไม่เกี่ยวกับเราเพราะงั้นก็เดินไปเลยจะไปหาเพื่อนอย่างเดียวเดินมาจน พักใหญ่ๆก็มาเจอรุ่นป้าย เขียนว่ารุ่นตัวเองฮะ รุ่น14เนี่ยเขียนไว้นะครับ ระยะทางที่ผ่านมามีทุกรุ่นเลยนะผ่านมา มีคนอยู่ในนั้นมากบ้างน้อยบ้างอย่างที่บอก แล้วก็ดูสนุกสนานดูมีความสุขนะครับ พี่สุริชาติ เคยลงคลิปประเภทนี้ ไม่ใช่แบบนี้เลยนะตามที่ เคยได้รับคำบอกเล่าจากคนอื่นนะ แต่ของเพื่อเทพนี่แปลก พอมาถึงไปถึงรุ่นตัวเองปรากฏว่า มองเข้าไปก็เจอเพื่อน รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งนะครับ พากันนั่งเล่นคุยกันเล่นหมากฮอตหมากรุกกินข้าวขออนุญาต กินเหล้าก็มีนะครับ เพื่อนเทพเฮ้ยดูมีความสุขดีท่าทางสนุกเว้ย สักพักในเพื่อนก็เห็นก็มองเห็น ก็ มาดูเขามองดูว่างั้นมองดูแล้วก็เดินมาดู เพื่อนบอกว่าเฮ้ย เทพหรือเปล่าเพื่อนเทพก็บอกเออใช่ เข้ามาเข้ามาแล้วก็เรียกเข้ามา เพื่อนเทพก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็เดินเข้าไป แต่เข้าไม่ได้นะครับพี่น้อง เพื่อนเทพเขาบอกว่าเขาก้าวขาเข้าไปแต่เขาเข้าไม่ได้ทั้งที่รั้วเนี่ย แล้วมองดูข้างในก็จะเป็นเหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะเป็นคล้ายๆกับโรงยิม ข้างในก็มีคนอยู่ ก็คงจะเป็นเพื่อนตัวเองนั่นแหละ ก็เลยเดินพยายามจะเดินเข้าไปแต่เดินเข้าไม่ได้ เพื่อนคนที่ถามชื่อนะเขาก็เดินออกมาหา เขาก็เฮ้ยเข้ามาที่ทำไมไม่เข้ามา เพื่อนเทพบอกเฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะเพื่อนก็เลยดึงเอายื่นมือมาดึงเข้าไป บอกว่าเข้าไม่ได้ ทั้งที่ไม่มีประตูกั้นนะ มีแต่รั้วกั้นแต่เห็นจะเปิดว่างๆไว้เขาเดินเข้าไปเข้าไม่ได้ สักพักเพื่อนคนนี้ก็บอกเฮ้ย มาอีกคนละ ไอ้เทพมาละเทพมาละ พากันมาแล้วเขาก็เรียกกันมาแล้วก็มาดึงนะ มาดึงเพื่อนเทพเข้าไป แต่เพื่อนเทพก็เข้าไม่ได้ อยากจะเข้าไปจะใจจะขาดว่างั้น จะเข้าไปหาเพื่อนน่ะเขาดูแล้วมีความสุขนะครับ ก็เข้าไม่ได้ปรากฏว่าสักพักหนึ่งก็มีคนเดินออกมาอ้าว มาถามว่าเฮ้ยเทพมึงตายแล้วเหรอ เพื่อนเทพได้ยินเฮ้ยตกใจ อะไรวะกูตายแล้วเหรอ ก็ตายแล้วที่ถึงมานี่ได้ ปกติถ้ามึงไม่ตายเนี่ยมึงคุยกับพวกกูไม่ได้นะ พวกมึงจะเจอพวกกูในสภาพอื่นนะ พอคุยกันรู้เรื่องนี่แสดงมึงตายแล้วเพื่อนว่าอย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งก็มีคนเดินมาคราวนี้คนรู้จักกันเยอะเลยนะครับ เพื่อนเทพเฉพาะที่รู้จักกันไม่ต่ำกว่า20หรือ30คนเนี่ยเป็นคนตายแล้วทั้งนั้น เป็นคนที่ สนิทกัน พอมาเห็นว่าเฮ้ยเทพมาแล้วไอ้เทพมาแล้ว มาเข้ามามาต้อนรับน้องใหม่หน่อยว่าอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆเนี่ย เป็นไงเพื่อนก็ทักถามไถ่กันด้วยความสนิทสนมนะ เพื่อนเทพก็ตกใจแต่ว่าไม่กลัวนะ เพื่อนเทพบอกว่าไม่กลัวหรอก ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วคิดว่าตายแล้วก็เลยอยากจะเข้าไปหาเพื่อนแค่นั้นเองแต่ทำยังไงก็เข้าไปไม่ได้เพื่อนก็ดึงนะเพื่อนที่อยู่ไหนก็ดึงอ่ะดึงอยากให้เข้าไป พอสักพักหนึ่งก็ดึงไม่ได้นะพอเห็นดึงไม่ได้ก็มีอีกพวกหนึ่งออกมาจากในตัวอาคารนะ พากันมาดันนะครับ มาดันเพื่อนเทพเข้าไป ก็เข้าไม่ได้ไอ้คนที่ดึงมือก็ดึงแขนเนี่ยก็ดึงเข้าไปจะให้เข้าแต่ก็เข้าไม่ได้ แต่ไอ้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่ออกมาจากตัวอาคารมันดันเขาก็ดันเข้าไม่ได้เหมือนกัน เพื่อนเทพบอกงงมากเพื่อนมันเป็นอะไรไม่รู้มัน กลัวก็กลัวว่างั้นแต่เห็นเพื่อนแล้วไม่กลัวอยากไปหา ตายก็ตายว่างั้นตอนนั้นน่ะคิดว่าตาย 100% แล้ว อยากจะเข้าไปแต่เข้าไม่ได้ พอสักพักหนึ่งเพื่อนไอ้ที่อยู่ข้างในก็ดึงใช่ไหมไอ้ข้างนอกก็ดันใช่ไหม พากันดันเข้าเพื่อนที่บอก กูนี่เจ็บไปหมดเลยนะกูรู้สึกว่ากูเจ็บไปหมดเลยนะ เข้าก็เข้าไม่ได้ไอ้คนดึงก็ดึงไอ้คนดันก็ดันแต่ก็เข้าไม่ได้ สักพักหนึ่งปรากฏว่ามีคนมาดึงครับ แต่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างนอกนี่ดึงเพื่อนเทพออกมา ดึงสู้กันกับแรงดึงของเพื่อนน่ะ ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมา ปรากฏว่าแรงที่ดึงกลับเนี่ย เยอะกว่า ดึงเพื่อนเทพเนี่ยให้มือหลุดนะครับให้หลุดจากมือเพื่อนน่ะ แล้วก็ดึงเพื่อนเทพออกมาดึงออกมาแบบ ด้วยความแรงอ่ะดึงออกมาแล้วก็เพื่อนเทพบอกว่าค่อยๆหายไป บอกกูค่อยๆค่อยๆแบบหายออกไปแบบค่อยๆห่างเพื่อนไปเรื่อยห่างเพื่อนไปเรื่อยแล้วก็หลุดหายไปเลย นะ แล้วก็พอสักพักนึงก็รู้สึกตัว อยู่หน้าจอทีวี แล้วคนที่ ทำให้ เพื่อนเทพรู้สึกตัว ก็คือคนที่ดึง ก็คือเมียนะครับเมียกับลูก มาช่วยกันดึงเพื่อนเทพออกมา แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรบอกแกเป็นอะไร เพื่อนเทพบอกว่าไม่รู้ฝันไปมั้งฝันอะไรเนี่ย ฉันดึงแกเนี่ย ไม่ต่ำกว่า10 นาทีแล้วเนี่ย 10 นาทีขึ้นไปเลยบอกนะ ดึงตั้งนานทั้งเขย่าทั้งอะไรเนี่ยลูกนี่ร้องไห้หมดแล้ว นึกว่าพ่อตายแล้วแต่ ยังหายใจอยู่ เมียบอกว่าอย่างนั้นนะครับ พอสักพักได้สติ เอายาดมอะไรมาให้เสร็จนวดเสร็จดูดีขึ้น ก็ถามว่าเป็นยังไงเพื่อนเทพก็เล่าให้เมียฟังเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เมียนี่ตกใจนะหน้าซีดเลย ก็เลย เอาอย่างนี้ก็เลยเรียกเพื่อนนะครับข้างบ้านคนข้างบ้านเนี่ย เพื่อนบ้านไป พาไปส่งโรงพยาบาลส่งที่คลินิก พอไปส่งคลินิกปรากฏว่าหมอเขาก็ตรวจอะไรเสร็จก็ หมอบอกว่าปกติแต่ร่างกายนี่อ่อนแอมากนะครับ อ่อนแอเพราะว่าขาดการพักผ่อนแล้วก็มีความเครียดสูง ก็เลยฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามากินแล้วครับ บอกว่าถ้าเกิดอาการไม่ดีหรือว่ายังไงก็ให้รีบมาหาหมอเลย หรือไปที่โรงพยาบาลเลยอย่ารอช้านะครับ เพื่อนเทพบอกว่าผ่านมาจากวันนั้นถึงวันที่เล่าให้พี่สุริชาติฟัง หลายวันนะครับ เกือบเดือนเหมือนกัน นะ ก็เลย บอกว่า มันเป็นความจริงหรือว่า ความฝันไม่รู้อ่ะ แต่น่ากลัวแต่ก็เจอเพื่อนแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก เคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังหรือว่าคนรู้จักแม้กระทั่ง คนที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์อะไรเขาบอกว่า จริงๆแล้วเพื่อนเทพน่ะตายไปแล้ว เพราะว่าถ้าตายไปแล้วก็จะเหมือนกับเพื่อนที่อยู่ บ้านหลังนั้นอาคารนั้นเขาบอกว่า ถ้ามึงไม่ตายอ่ะมึงจะคุยกับพวกกูไม่ได้ แต่นี่แสดงว่ามึงตายแล้ว แต่ว่า คนที่เขา เล่าเรื่องคนที่เขาเพื่อนที่ไปปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายหลุดออกจากร่างไปแล้ว แต่ร่างกายยังดีอยู่ พอดีเมียกับลูกนี่มาเขย่า เขย่าแล้วทำให้ร่างกายฟื้นตัวขึ้นมาวิญญาณก็เลยถูกดึงกลับ อันนี้เป็นคำ บอกเล่านะเขาคนที่เขาให้คำปรึกษา หลังจากนั้นเขาก็ไปหาพระหาอะไรพระเขาบอกว่า คล้ายๆกัน ก็คือ จริงๆก็ตายไปแล้วแต่ว่าร่างกายยังดีอยู่ ก็เลยกลับมาทันนะครับ นี่คือคำบอกเล่าของเพื่อนเทพ เพื่อนเทพบอกว่าตอนนี้ไม่กล้านอนหลับเลยออกกำลังกายก็ออกทุกวันแต่ไม่กล้านอนหลับพยายามอยู่ อย่างเงี้ยฝืนอยู่แต่ก็หลับทุกวันว่างั้น กลางคืนก็นอน ให้มันนอนหลับไปเองไม่ได้ฝืนไม่ได้กินยานอนหลับ เพราะกลัวไปจริงๆนะครับ ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พี่สุชาติได้รับการบอกเล่ามาเรื่องเกี่ยวกับ วิญญาณนะว่าการตายแล้วฟื้นนะ มันอาจจะคล้ายๆกับ หรือว่าต่างกันกับเคสอื่นที่ผ่านมานะครับความคล้ายก็คือสถานที่นะครับคล้ายๆกัน ก็เพิ่งได้ความรู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดตายแล้วถึงจะคุยกับ คนนั้นนะรู้เรื่องคนที่ตายแล้ว เพื่อนฝูงหลายคนเพื่อนที่ว่าเพื่อนฝูงหลายคนที่อยู่ในรูปนะ ที่อยู่ในความฝันอะไรที่เขาไปเจอนะ เขาบอกว่า ก็ดูดีนะดูดีมีสุข แล้วก็คุยกันบอกว่า จะรอเพื่อนเขาบอกให้รอเพื่อน จนเพื่อนมาครบหมด พอเพื่อนมาครบหมดเราก็จะไปเกิดพร้อมกัน นี่เป็นเคสที่สองนะที่พี่สุชาติเคยได้ยิน เคสแรกเนี่ยเป็นครูฝึกนะครับครูฝึกเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ถ้าไปอยู่ที่ไหนจบไปทำงานที่ไหนก็ช่าง พออะไรวันหนึ่งพอตายก็จะมาอยู่รวมกันที่นี่แหละ แล้วก็รอจนมาครบหมดทุกคนแล้วก็ ไปเกิดพร้อมกันจะได้กลับมาเกิดเป็นรุ่นเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า พวกเรานักเรียนในสิบเนี่ยมีพันธสัญญากันว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ ไม่ต้องเชื่อนะเพราะว่าพี่สุชาติก็ได้ยินจากครูฝึกนะครับเขาเล่าให้ฟังนะ จริงๆไม่เชื่อหรอกขำๆด้วยซ้ำไปนะ แต่พอมาเจอเคสนี้ก็ ชักจะยังไงนะชักจะ เอ็นเอียงแล้วนะครับ เคยมีคนเล่าฟังบอกว่าคนที่ทำงานหรือมีสมาคมเนี่ย ที่มีอยู่รวมกันเยอะอยู่แล้วมีความสุขเป็นหมู่คณะนี่ เขาตายแล้วเขาจะไปอยู่รวมกัน ให้สังเกตว่าเวลาที่ คนที่ไปทำงานนะไม่ว่าทำงานเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็แล้วแต่ พอตายปั๊บเขาจะไม่ค่อยกลับมาเขาว่าอย่างนี้นะ เคยได้ยินนานแล้ว คือกลับไปเลยพี่น้องสังเกตว่าบางที เราก็สงสัยว่าเฮ้ย พ่อกับหรือว่าใครก็แล้วแต่คนในบ้านเนี่ยตายไปแล้วไม่มาเข้าฝันเนี่ยหายไปเลย เขาไม่ได้ไปไหนนะครับเขาจะไปอยู่ กับ กลุ่มเขาสมาคมเขา ถึงเวลาเขาก็จะไปเกิดพร้อมกันแบบที่พี่สุชาติ คุยกับเพื่อนเทพนี่แหละ นี่ครั้งที่สองที่ได้ยินเรื่องแบบนี้นะครับ จริงๆไม่เคยคุยกับเพื่อนเทพนะนานแล้ว ไม่ค่อยได้เจอกันหรอก เคยถามเพื่อนเทพว่าแล้ว ชุดที่ต่อไปเนี่ยไอ้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันแต่งกายชุดอะไร เพื่อนเทพบอกว่า แต่งกายก็ธรรมดาเรานี่แหละ แต่ส่วนใหญ่อะจะแต่งชุดครึ่งท่อน ชุดครึ่งท่อนคือยังไงชุดครึ่งท่อนก็คือ ชุดทหารนี่แหละ แต่ว่าถอดเสื้อแขนยาวออกใช่ไหมก็ใส่เสื้อคอกลุ่มนะครับหมวกไม่ใส่นั่นเขาเรียกว่าชุดครึ่งท่อน เพื่อนเทพบอกส่วนใหญ่จะอยู่ในชุดแบบนี้ แม้กระทั่งเดินมาเจอเพื่อนเจอรุ่นพี่ที่ผ่านมาแต่ละอาคารแต่ละอาคารก่อนจะถึงรุ่นตัวเอง ก็เขาก็แต่งกายชุดนี้ คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะ แปลกไหม นี่ก็คือคำบอกเล่านะครับ จริงหรือเท็จใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ไม่ต้องเชื่อพี่สุรชาตินะเพราะว่าเรื่องนี้พี่สุรชาติได้รับคำบอกเล่าจากเพื่อนมานะครับไม่มีใครพิสูจน์ได้ นอกจากว่า จะถึงเวลานั้น ถึงเวลานั้นก็ไม่มีใครบอกได้พี่สุรชาติก็มาบอกไม่ได้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าท่านหรือผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุรชาตินะครับพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ